สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีที่บ้านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีบ้านๆวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะครับ เอาละครับหลังจากที่ทำการนำใบไม้มาแล้วเนี่ยผมก็ได้ทิ้งช่วงไว้ไปหลายวันเลยนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะทำการหมักนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีส่วนผสมอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับก็ ผมได้ทำการทำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทำเนี่ยที่จริงผมก็มีนะครับแต่คือผมคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของ ใน YouTube พี่ๆคนอื่นละกันนะครับวิธีการทำตอนนี้ผมก็ได้ทำการ หมักนะครับประมาณ1เดือนแล้วนะครับที่จริงก็คือไม่ควร เลย1เดือนนะครับก็คือควรนำไปใช้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับจากนั้นก็ผมก็จะใช้นี่ครับ ยูเรียน้ำนะครับเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ได้จากถั่วเหลืองนะครับตอนนี้ก็คือนี่ใช้ได้เป็นปีนะครับตัวนี้ไม่เหมือนจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับประมาณ1เดือนควรจะใช้ให้หมด ผมจะใส่ไปแค่กระป๋องเดียว มีถั่วเหลืองไปด้วยนะครับไม่เป็นไร ส่วนประกอบสำคัญตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมได้ทำการกรอกขี้วัวมาแล้วนะครับอยู่ในกระสอบปุ๋ยเดี๋ยวผมขอไปเอาปุ๋ยขี้วัวแป๊บนึง โอเคตอนนี้ผมใส่ขี้วัวลงไปแล้วนะครับหลังจากนั้นผมจะทำการนะครับใส่ ตัวจุลินทรีย์ไม่ใช่สังเคราะห์แสง <laughs> จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเข้าไปอีกนะครับเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในกองนี้นะครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้คลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้นะครับก็รอประมาณสักเดือน2เดือนนะครับก็เพิ่มความชื้นให้เขาอยู่ทุกๆวันนะครับ เย็นวันนี้นะครับผมมีผู้บุกรุกบ้านของผมนะทุกคนนี่ต้นบวบนะครับบุกรุกของผมนะครับเลยล้ำเส้นมาเข้ามาในบริเวณพื้นคอนกรีตแล้วนะครับก็ พอดีนะครับผมทำค้างแบบ เขาเรียกว่าแบบเด็กๆทำมากอ่ะทุกคนใช้เสาอยู่2ต้นแล้วก็ไม้พาดนะครับให้เขาเลื้อยนะครับเลื้อยอย่างนี้นะครับ แต่เผอิญเขาเลื้อยแบบเลยบุกรุกมาภายในพื้นที่ แล้วก็ต้อง ใส่เข้าไปคือให้เขาพันอยู่ใน ค้างที่จัดเตรียมไว้ให้ ประมาณนี้ เรียบร้อย ค้างแบบง่ายๆยาวไปถึงนู่นเลย <laughs> แล้วก็จะขึ้นตัวโครงตัวนั้นอันนั้นเป็นสแลนแล้วก็ตัวนั้นเป็น เสาวรสนะครับก็ตัวนี้ก็คือจะขึ้นให้มันแบบเป็นร่มให้กับกบนะครับด้านล่างก็จะเป็นกบข้างๆก็จะเป็นแบบไม้เลื้อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ที่ผมปลูกไปเมื่อวันก่อนเป็น EP ก่อนหน้านู้นนะฮะก็ไปดูได้นะก็จะเป็นตัวผักแคลแล้วก็ผักตัวสวิชชาร์ตนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้อัปเดตให้กับ พี่ๆหลายๆคนที่ เข้ามาและก็มาสอบถามเกี่ยวกับการปลูกหอมแบ่งนะครับและผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกหอมแบ่งเอาไว้แล้วแต่ผมไม่ได้ปล่อย เพราะว่าผมไม่ได้แบบถ่ายต่อเนื่องนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ครับ นี่คือ3คืนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สีขาวนี่คือรากของเขางอกออกมาแล้วนะครับนี่ รากออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะผมได้เตรียมดินเอาไว้แล้วซึ่งเป็นดินที่ผ่านการปลูกหอมแบ่งมาแล้วนะครับซึ่งผมไม่ได้ตากไม่ได้อะไรเลยผมเอามาใช้ต่อนะฮะผมจะทำการเพาะลงกระถาง ใบนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตอนที่มันโตแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหอมแบ่งที่ปลูกจากเมล็ดนะครับ ตัวหัวของเขาจะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับอาจจะ มันอาจจะอยู่ที่ดินหรือ อาจจะปลูกจากเมล็ดเนี่ยมันก็จะได้แบบ ไม่ค่อยหัวไม่ค่อยใหญ่นะครับก็จะได้แค่ต้นลำต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโตนะครับโตสวยประมาณนี้ รากเต็มมากนี่ เดี๋ยวพามาดูตัวต่อมาเป็นนี่ เป็นผักอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ในช่วงหน้าร้อนนี้ฮะตัวใบแมงลักนะครับค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนะครับเขาไม่ค่อยติดเชื้อรานะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของใบโหระพานะครับก็ตอนนี้กำลังสวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมารดน้ำกัน อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับ ยิงโดยตรงเลย ดูดขึ้นมาแล้วก็รดน้ำเลยนะครับรดไปที่ผักเลยไม่ได้มีการพักอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้เดี๋ยวให้อาหารกบกันนะครับ ตอนนี้ กบนี้ก็อายุประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับยังเป็นลูกเล็กอยู่ยังเป็นลูกกบเล็กๆนะครับ อันนี้ผมทำการเพาะเองนะครับ นี่ อันนี้เพาะเองก็ได้ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับประมาณนั้นเลยนะครับนี่ลอยๆอยู่เห็นไหม บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ยังไงพวกเขา โอ้ตัวใหญ่ๆมาก ต้องบำรุงเยอะๆฮะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สำหรับงานในวันนี้นะครับก็เพียงพอเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรืออยากจะแนะนำอะไรอยากจะให้ผมถ่ายคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วไปกับพร้อมๆกับบวบนะครับที่ลอยอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ ติดตามชมกันใหม่นะครับ EP 4 นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับตั้งแต่ EP 1 2 3นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็น EP 4 เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ